นี่ย่ากำลังทำน้ำพริกกะปินะคะนี่ย่าซื้อโคกอันใหม่เหรอโคกอันเนี้ย
เยอะอ๋อยายมี่เขาซื้อมาเอง
เอ้ยน่ารักอันเนี้ย โคกสวย น่ารักนะขโมย มะนาวเยอะมาก
เขาให้ใครทนายซื้อมาให้นะมั้ง
นี่จ้ะ จ้ะ นี่คุณย่าใส่คอกระเช้า
เขาไปทาง
ใส่ผ้าถุง
นู่นมาเรื่อยเลย
นี่ต้นแบบตอนนี้ย่าทำกับข้าวได้แล้ว คราวที่แล้วย่ายังทำไม่ได้ ย่าตำน้ำพริกกะปิครับ น่ากินมาก ใส่กุ้งแห้งด้วย พริกใส่มาหัว มีพริกมีกุ้งแห้งตัวโตๆด้วยย่าใส่ตำใส่ไปแล้ว กุ้งแห้งตัวเล็ก น่ากิน ย่าทำไมมันเป็นสีแดงย่าใส่มะเขือเหรอ
อะไร
หรือใส่กุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้งด้วยมะเขือด้วยไง
น้ำพริกถึงเป็นสีแดง สีแดงเลย วับวับวับอาหารเย็นนี้ น้ำพริกกะปิ นี่มาละขี้นกเข้ามาใกล้ๆดูดิ หล่นละ มะละขี้นก เก็บมะละขี้นกไปจิ้มน้ำพริกค่ะอยู่นิ่งๆนี่อุ้ย มีลูกด้วย มาใกล้ๆหน่อยก็ได้ ถ่ายนี่ดิ นี่ค่ะ อุ้ยตำลึงก็สวย ดาวบาเลนด้วย น้ำพริกใส่ไปนะ ไหนละไปไหนลูกมันไปไหนหมด อยากให้กลิ่นเข้าไปในกล้องได้เนาะ กลิ่นขี้โคลนที่เขา <laughs> ไถนา กลิ่นแบบ ฟินมากๆขี้โคลน ก็ไปฝั่งนู้นก็ได้ เก็บอะไร มะเขือดิพ่อ นี่มะเขือ นี่มะเขือนี้กินกับน้ำพริกอร่อยมากมะเขือกรอบอันเนี้ย นี่เต็มเลย อุ้ย นี่มะเขือทั้งนั้นเลย ไม่ได้เอาตะกร้ามาเนาะ ไม่มีน้องโรสอ่ะเมื่อกี้ถือตะกร้าตาม ไงอ่ะ ใส่กระโปรงห่อไปไหม ได้ มีเต็มเลยพ่อน่าไปเจอตะกร้า นี่พ่อถ่ายบัวหน่อยนู่นน่ะสวย บัวกลางบึง ถ่ายบัวถ่ายบัวถ่ายบัวค่ะสวยมากบัว นี่จะตรงนี้บัว ลูกอย่าหันมาก่อน มาทางนี้ในแบบเนี่ยจ้ะ ลืมเอาตะกร้ามาค่ะ ฟ้าเอาใส่บทโบราณมาเก็บก่อนยังไม่หมด เก็บอีก นี่ มีแต่มะเขือทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่น้าเพิ่งปลูกนะอันนี้ต้นมันอยู่ตรงนี้ก่อนแล้ว นี่ดู มะเขือท่ามกลาง นู่นเลยจ้าสายบัวเดี๋ยวคืนนี้เขาจะบานนะคะสายบัวสีขาวดอกใหญ่ อุ้ย เยอะเลยจ้ามะเขือ นี่ค่ะมะเขือกรอบอันนี้กรอบหวานไม่ใช่เจ้าพญานะคะเป็นเขือมะกรอบที่กินสำหรับกินกับน้ำพริก ไม่ใช่มะเขือเจ้าพญาจะเป็นพันธุ์เฉพาะย่าเขาปลูกไว้ เมื่อก่อนปู่ชอบกินมากปู่จะชอบที่แบบเขาเหลืองๆหน่อยนึงเปลือกเหลืองๆหน่อยปู่บอกว่าจะหอม มันไม่คืน มะเขือเนี่ยกรอบอร่อย จ้ะ เป็นมะเขือกินน้ำพริกโดยเฉพาะมะเขือเจ้าพญายังเป็นมะเขือที่ใช้แกงด้วย แต่นี่กินกับน้ำพริกกรอบอร่อยอย่างเดียว นี่จ้ะ นี่ อุ้ยคุณลุงไปแล้ว นี่จ้ะ ข้ามไปฝั่งอีกตรงนั้นจะเป็น สวน ชะอมที่เราไปเก็บกันคราวที่แล้ว แต่วันนี้ ผักเยอะมาก ไม่กินชะอมก็ได้ชะอมไข่ทอด นี่สวยไหมเพื่อน สวยไหมเพื่อนๆนี่ทางนี้ย้อนไปก็ทางนู้นเป็นบ้าน ที่ตรงนี้ประมาณ12 ไร่มั้งคะ ที่เป็นสวน ยังไม่รวมที่นา ที่นาอีกก็ไม่รู้เท่าไหร่ นี่เฉพาะสวนไร่นาสวนผสม ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ที่นกอยู่เยอะมาก นกร้องแบบ จุกจิกจุกจิกนกกระจอกเข้ารัง หน่อไม้ มาคราวนี้หน่อไม้เยอะ เห็นหน่อไม้เต็มเลยตรงนั้น คราวที่แล้วไม่มี ตอนนี้มองไกลๆก็เห็นว่าหน่อไม้มันขึ้น เยอะเลยครับ ทุกท่าน เพื่อนๆดูสิ หน่อไม้ ที่แน่ๆเห็นแล้ว2 หน่อ 2 หน่อ 3 หน่อ 4 หน่อ 5 หน่อ เพียบ เยอะ แต่ย่าบอก ย่าเก็บไว้แล้วย่าต้มไว้ในตู้เย็น เยอะเลย ตรงนี้ให้มันขึ้นเป็นต้นไป กินไม่ทัน นี่ดูสิคะ มะระขี้นก ตรงพื้นตรงไหนก็มีตำลึงด้วย ถ้าเป็นกรุงเทพนะ หาก็ยาก ที่เขาขายก็แทบจะไม่มียอด เขาถกมาทั้งเถาแก่ๆให้เรากิน นี่จ้ะ ตรงนี้ก็มะระขี้นก วิ ตำลึงนั่น เห็นลูกฟักอยู่ลูกนึง เถามันตายแล้ว ทำไมย่าถึงไม่เก็บไป ฟักค่ะ ฟัก ฟัก นี่ เถามันตายแล้ว แต่ย่าบอกเดี๋ยวค่อยมาเอา ไม่มีใครกินทิ้งไว้ ทิ้งค่ะ ตรงนี้ก็ทิ้ง ตรงนี้ก็2 ลูก นี่ ต้นเข้าพรรษาจ้ะ ใส่อะไรพ่อ นี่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  มีหลายสี ที่สีชมพู สีเหลือง มีสีขาวอีกค่ะ แต่สีขาว ไม่รู้ไปทางไหนล่ะ คืออะไรป้าป๋า อะไรใส่รถ มาอาหารเช้า น้ำพริกกะปิต้มจับฉ่ายเหมือนเดิมแล้วก็มีไก่เค็ม ไก่คั่วเค็ม เพิ่มเติมคือผักต้ม ผักจากสวนค่ะ อันนี้มะเขือสดกับสะเดาบาลีนกินกับ น้ำพริก ภูมิใจนำเสมอไอ้เจ้ามดดำ แมวของย่าอ้วนปักเลยมดดำ มดดำสวัสดีจ้า ร้องทำไมจ้า มดดำ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย